รู้ไหมคะว่าคนที่ชอบกินคลีนเสี่ยงทำให้โรคสะเก็ดเงินของเราเห่อได้นะ กินคลีนทุกวันแต่ทำไมผิวของเรายังแห้ง ลอก คัน และแดง หรือจริงๆแล้วมันกำลังทำร้ายลำไส้ของเราอยู่กันแน่ เพราะหลายคนกินคลีนแบบสุดโต่งเลย เช่น กินผักทุกมื้อ ไม่กินไขมันเลย งดแป้ง งดมื้อเย็น หรือชอบกินโปรตีนเสริมแทนอาหารหลัก ฟังแล้วดูดีใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่าเสี่ยงกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในลำไส้มากกว่าที่คิด เพราะผักดิบจะย่อยยาก โดยเฉพาะคนที่ลำไส้ไม่แข็งแรง อาจทำให้เกิดภาวะลำไส้รั่วมากขึ้น งดแป้ง งดมื้อเย็น ทำให้ท้องว่าง และชอบหิวตอนดึก ทำให้ลำไส้ผิดเวลา ท้องว่างนานเกินไป ร่างกายเคยชินกับแป้งตอนเย็น ทำให้ท้องอืด ท้องเฟ้อ หรือบางรายมักคันในเวลากลางคืน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การกินคลีนไม่ใช่แค่เลือกอาหารที่ดีๆ แต่เราต้องรู้ร่างกายของเราด้วย ใครที่ชอบกินคลีนอยู่ ลองคอมเมนต์มานะคะ